สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ WWE Immortals นะฮะ ก็อยู่กับเกมมวยปั้มนะครับ ที่โคตรพ่อโคตรแม่อลังการนะฮะ ก็เป็นเกมมวยปั้มที่แบบ เอามาทำใหม่นะฮะทำให้ตัวละครเนี่ยมันมีพลังวิเศษ นะครับ อย่างที่เห็นเลยฮะ ก็มีนักมวยปั้มจากหลายๆสำนักนะฮะ จาก WWE นะครับไม่ว่าจะเป็น Big Show นะฮะมีใครอีกที่คุ้นตานะฮะ Big E นะครับ มีใครอีกอ้าว อ่ะนะฮะ ก็ถ้าคลิปนี้ออกช้าก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ยังไม่จ่ายค่าเน็ตนะฮะ โอเค มาดูกันต่อนะครับ มีใครอีก Triple H นะโห นะฮะ Undertaker นะครับ นี่เลย Undertaker นะครับ ก็มีตัวละครหลายๆตัวนะฮะ จาก WWE นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีเด็ดนะครับผม อยู่ไหนเอ่ย นี่นะฮะ จอห์นซีนา นะครับผมก็นั่นแหละครับ คือนักมวยปั้มมันเยอะมากแล้วก็ นะครับ แต่งตัวอลังการงานสร้างนะครับ นี่นะฮะ ยิ่งระดับสูงนะ ระดับทอง โอ้ my goodness โอเค เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูก็ซื้อไม่ได้นะ ตังค์มีแค่ 4,700 ตัวละ 200,000 โอเคนะครับ ก็จะมาเล่นกันตอนนี้ก็เล่นไปพอสมควรแล้วนะฮะ มา ก็ตอนนี้เวลเรานี่แบบโหนำมากเลยนะฮะ ถ้าเล่นก็อาจจะไม่ค่อยจะมันเท่าไหร่ แต่ก็จะเล่นให้ดูนะครับ ก็เราจะพบกับโรแมนนะครับ แล้วก็นิกกี้นะครับ แล้วก็ไบร นะครับ ทีมเรามีบิ๊กโชว์นะนิกกี้ แล้วก็ เคนนะฮะ เคนอ่านว่าเคน นะครับ ก็นั่นแหละ นะฮะทำไมหน้าจอดำ มาแล้วนะฮะ ready yeah ทุบก่อน อ้าว miss ไม่โดน โอ้โดนฝ่ามือ นี่ skill นะฮะ จะมี skill ให้ใช้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เราต้องกดนะครับ เพื่อเพิ่ม damage แล้วก็ทุบหัว ฟาดลงพื้นต่อยต่อ ต่อยต่อ เอื้อ เขาก็มี skill เหมือนกันนะฮะ โอ้ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาต่อยต่อ ลุกขึ้นมา โอ้ย miss อีกแล้วนะครับ มันต้องเลื่อนหน้าจอตามด้วยนะครับ มันจะเป็นแบบการใช้ท่าต่างๆนะครับ นะฮะ อย่างเช่นเลื่อนลงนั่นนะฮะ มันก็จะเป็นการใช้ skill นะครับผมเฮ้อจับหัวมันมา เอาเดี๋ยว เอื้ออ้อ นะฮะ ใส่ skill ไม่ทัน มันใส่เราก่อนนะฮะ จับหัวมันมา แล้วก็180%นะฮะ เรียบร้อย ทุบตายน็อกเอานะ โอ้ น้องสาวนะ ต้องเจอตัวเดียวกันครับ นะฮะต้องเจอตัวเดียวกัน <laughs> มันจะได้สูสีนะฮะอ๋อโดนหมุนนะครับหมุนได้คนเดียวเหรอคิดว่าหมุนได้คนเดียวเหรอ นี่ หมุนได้เหมือนกันนะจ๊ะนะโอ้โหนะฮะพลังเราสูสีนะแต่ว่าเลเวลมันต่างกันนะครับคือเลเวลเราเยอะกว่านะฮะก็ทำให้ไม่ค่อยจะสูสีโดนหมุนอีกแล้ว คิดว่ามีคนเดียวเหรอจ๊ะนะ นี่เป่าน้ำลายใส่หน้านะแล้วก็หมุน190โอ้โห ตายเฮ้ยเฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกนี่บล็อกได้นะฮะ เดี๋ยวค่าเน็ตก็ยังไม่ได้จ่ายนะครับผมโอเค ตบหน้าตบหน้า นี่นะครับเป่าน้ำลายใส่หน้าตบนี่อ่ะโอ้โหโดนแล้วครับโดน ต้องเจอคนนี้ฮะนี่ต้องเจอคนนี้ผู้หญิงเหรอแล้วไงฮะผู้หญิงแล้วไงนี่นะครับนี่ต้องปัดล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 งแล้วก็ ทุบลงกับพื้นนะฮะแล้วก็เผาติดสถานะ burning ด้วยนะครับผมนี่เรามันสาย burn ครับผมนี่สาย burn ตุ้ม ตายนะครับ ได้หมวกมาอันหนึ่งนะฮะหมวกอันนี้ก็จะเอาไว้ซื้อของนะฮะโอ้ตัง 5,000 แล้วเว้ย นะครับ <laughs> โอเคแมตช์ต่อไปฮะนี่จอห์นซีนานะฮะใส่ชุดยังกาเดอะแฟต อ๋อนี่จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะฮะก็น่าจะสูสีอยู่ มั้งนะแต่ว่าคือเวลมันต่างครับคือตอนนี้มัน คือเวลมันต่างเกินไปนะคือเราเวล6แล้วเขาเวล3อะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ค่อยสูสีเท่าไหร่นะครับแต่ก็นะอย่าไปคิดอะไรมากครับเราเล่นเพื่อความมัน จัดไปครับ นะฮะ พอไม่มีเน็ตแล้วทำไมหน้าจอมันเป็นสีดำวะ <laughs> ถ้ามีเน็ตเนี่ยมันจะขึ้นเป็นฉากนะครับ นะครับ เปิดก่อนย่อมได้ เปรียบนี่นี่ นี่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 เอามิดอีกแล้วนะฮะ คือกดจะไม่ค่อยทันนะครับผมคือเราแบบมัวแต่กดไงอ๋อโอ้โหโอ้โหบีบอยบีบอยเช็ดเค มาต้องโดนจับทุ่มสักหน่อยนะครับนี่นี่นี่บีบหัวแล้วก็ ลงพื้นนะอ๋ออ๋อ มา เอากด <laughs> เมื่อกี้ไปเลื่อนขึ้นเฉยเลยนะฮะ โอ้โดนบีบอยอีกแล้วฮะ บีบอยเหรอบีบอยเหรอโดนจับทุบหน่อยไหมนี่บีบแล้วก็ เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นอ๋อ โอ้โห นะครับผมทำเป็นเข้มทำเป็นเข้มทำเป็นเข้ม ทำเป็นเข้มมาเจอหน่อยเจออ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โหจับมันทุ่มจับมันจับมันจับมัน นี่แหละฮะบีบหัวบีบหัว จับทุ่มไป มาต้องเจอหญิงสาวแล้วหน่อยอ๋ออ๋ออย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย นี่ตบหน้าตบเพี้ยแม่ตบเพี้ยแม่ตบเพี้ยเพี้ยแม่ตบเพี้ยมาหมุนหมุน นี่พ่นน้ำลายใส่หน้าโอ้โหโดนนะฮะโดนตัวเดียวกันนะครับผมโอ้ แรงใช้ได้แรงเหรอแรงเหรอ โดนหมุนหน่อยไหมนี่หมุน นะฮะถึงกับเวียนหัว มาชายต้องเจอกับชายนี่นี่นี่เบิร์นอ๋อไม่ได้นะครับเมื่อกี้อ๋อโดนบีบหัว เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอใส่ skill หน่อยครับผม ฮึบเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นอย่านี่ ทับลงโหไม่ตายครับผมไม่ตายเหรอ นี่ <laughs> มา last shot นะครับผมไม่มีอะไรมาก อ๋อ นะครับ level up กระจุยกระจายนะครับเวล7แล้ว oh my god ตัง โอ้โหนะครับ ขึ้นไปอุ้ยได้ตัวละครตัวใหม่ปลดล็อกรางวัลพิเศษนะครับเลนดี้ออตันนะฮะโอ้โหลิ้นสองแฉก ตัวเหี้ย <laughs> ตัวเหี้ยหรือเปล่าไม่ใช่นะ โอ้นะฮะอยู่หน้าร้านสักนะครับ Tattoo โอเค match complete นะครับโอ้ match complete นะเอาอีกสักแมตช์แล้วกันนะฮะคือน่าจะยาว เพ <laughs> ราะว่ามันน่าจะเจอกับหลายคนนะครับ เดี๋ยวเรามา edit ทีมกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้เราก็มีสมาชิกใหม่มา2ตัวนะครับก็ค่อนข้างจะกากนะเดี๋ยวเราจะลองเอามา ต่อสู้ดูนะครับก็จะเอา Dark Sorceress นะ <laughs> Dark Sorceress เอามา ดีป่าวะ ดีป่าวะจะดีไหมนะไม่รู้นะฮะแต่ก็ ลองแล้วกันเนาะ เรามีเดมอนตัวเดียวนี่ ก็กินขาดแล้วนะฮะ อ่ะโอเคก็ถือว่าทีม โหดนะครับผมไปสู้กับเวล3นะฮะเจอกับแดเนียลไบรอันนะครับผม เชมัตนะฮะโรมันนะครับก็ มานะฮะเวลไม่เกี่ยวครับฝีมือล้วนๆเนาะ <laughs> ฝีมือล้วนๆถ้าแพ้มานี่ฮาเลย นะครับก็ไม่เป็นไรครับแพ้ก็แค่แพ้นะฮะถ้าแพ้ก็ไปจัดทีมใหม่แค่นั้นเองเนี่ยเพราะตัวละครเราเยอะเนาะนะเยอะอะไรมี5ตัว มีเสียงบีบแตรด้วยเว้ย เช็ดเค มา นี่เปิดก่อนย่อมได้เปรียบ เปิดก่อนย่อมได้เปรียบ นี่โอ้โห โหดมากครับ What the <laughs> โอ้ยนะฮะ ลืมจ่ายค่าเน็ตก็อย่างนี้แหละฮะ อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะมารอดู skill ของหญิงสาวคนนี้นะฮะ โอ้โดนก่อนเลยครับผม โดนก่อนแล้วไงฮะ โดนก่อนแล้วไงครับผม นี่จับหัวไปแล้ว จับหัว จับหัว นี่โอ้โห ผู้หญิง หัวมง หัวมงยังกับลูกตะกร้อ ฮะ นี่คิดว่าเป็นหญิงแล้วไง เป็นหญิงแล้วยังไงฮะ ฮะ เป็นหญิงแล้วอย่างไร ฮะ นี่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  นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเอาชนะเลเวลต่าง โอ้ โดนก่อนอีกแล้วฮะ อ๋อเกือบตาย นะฮะ แต่ก็น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ นี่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 อี หัวมงมง นะฮะ โอ้โห แล้วก็ต่อนะฮะ โดยต่อ นะฮะ ถ้าโดนอีกสองทีนี่น่าจะตายแล้วครับเรานี่ โอ้โห ชนะได้นะครับผม แต่ก็ใกล้ตายแล้วนะครับ เอาคนอื่นมาบ้าง เอา โอ้โห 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 แรงมากนะ จะตายแล้วฮะ จะตายแล้ว อ๋อ นี่โห คนนี้ก็เป็นพิษนะฮะ มีพิษมีภัยเหมือนกัน นะครับ มีพิษมีภัยเหมือนกันคนนี้ มีพิษมีภัยเหมือนกันนะจ๊ะ อือหือ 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 ไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่เลยนะครับผม เอาละอ๋อโอ้โห 100%ครับผม นี่เจอ poison นะครับผม ติดพิษด้วยนะฮะ แต่ก็น่าจะไม่รอดแล้วครับผม ไม่รอด ไม่เป็นไรครับผม เรายังเหลือ demon นะฮะ ขาโหดของเราครับผม นี่เผามัน โอ้โห มาโดนก่อนเลยครับผม แหมทำเป็นเข้ม ทำเป็นเข้มนะพี่นะ ทำเป็น โอ้บล็อกได้ด้วยนะครับผม บล็อก skill โคตรโหด โอ้โห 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 นี่บล็อกเหรออ๋อ บล็อกเหรอบล็อก บล็อก บล็อกบล็อกมา เดี๋ยวใส่ skill สักทีหนึ่งดิ ขอ เผามัน เผา เผา นี่นะฮะ เดี๋ยวนี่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 ปัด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  นี่แหละฮะอ้าโอ้โห นะฮะ demon ของเรา นะครับ ได้หมวกมาอีกใบหนึ่งนะฮะ บอกเลยว่า <laughs> level up กระจายนะเวล2กันเลยทีเดียว โอเคนะถือว่ามันนะครับผม เพราะว่าเลเวลมันใกล้เคียงกันนะครับ ก็ไม่ได้แบบไม่ได้ขาดลอยนะฮะ ผมว่าเราเอา <laughs> น้องสาวเราไปเก็บดีกว่านะครับ หรือเปล่า หรือจะเอาพี่ชาย ผมว่าเราอัพพี่ชายก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวน้องสาวเราเดี๋ยวไปค่อยไปตามอัพทีหลังก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ เอาน้องสาวคนนี้มาแทนแล้วกันนะครับผม จะได้มีผู้หญิงอยู่ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวผู้ชายไม่มีกำลังใจในการต่อสู้นะเห็นไหม คือทุกทีมมันจะมีผู้หญิงหมดเลยนะครับ ก็ นั่นแหละฮะ คือมันต้องการกำลังใจเนี่ย จอห์นซีน่าอีกแล้ว <laughs> นะครับ โอเค จัดไป จอห์นซีน่านี่ใส่ชุดยังกับซูเปอร์แมนเลยนะฮะ หมดแล้ว อยากจะได้เหมือนกันนะจอห์นซีน่าแต่แพงซะเหลือเกินนะครับ มีเสียงไซเรนด้วยนะฮะ มา Here we go here we go here we go here we go ตบเพี้ยตบเพี้ยเป่าน้ำลายใส่หน้าตบเพี้ยตบเพี้ยโดนจับหัวอีกแล้วอ่ะ ทำเป็นเข้มทำเป็นเข้มโดนหมุนหน่อยไหมนี่รัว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  ไม่ตายเหรอคะตบเพี้ยตบเพี้ยตบ เป่าน้ำลายใส่หน้าตบเพี้ยตบเพี้ยตบเพี้ยเป่าน้ำลายใส่หน้าตบเพี้ยอ๋อโดนจับหัวอีกแล้วโดนผีจับหัวโอ้ไม่ใช่โดน ตบหน้าตบหน้าหมุนมันโอ้ว่าจะหมุนสักหน่อยโอ้ ขอหมุนหน่อยนี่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  นี่ หมุนไปแล้ว ตบหน้าเพี้ยตบ เป่าน้ำลายใส่หน้านะฮะตบเพี้ย ตบเพี้ยตบเพี้ยตบเพี้ยตบเป่าน้ำลายใส่หน้า เป็นท่าที่แบบว่าเอาคนนี้มาดีกว่าอ๋อไม่ทัน โดนซะบ้างนะผมเฮ้ยเดี๋ยวเอาพี่ชายเรามาหน่อยนี่พี่ชายเรามา last shot มา last shot มา last shot นี่ นี่ตายนะโอ้โหตัวเดียวกันว่ะตัวเดียวกันว่ะเพื่อนกันเปล่าโอ้โหอ๋อโดนท่าเดียวกันนะฮะโดนพิษ เป็นตัวพิษแล้วติดพิษได้ไงวะเนี่ย โอ้โหครับเขาโหดมากครับผม นี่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 โอ้โหเตะเป้าเตะเป้านะฮะ เตะนี่นี่นะฮะสูสีสูสีอยู่อ๋ออ๋อตาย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 อู้ตายเลยนะครับเจอ demon หน่อยไหมฮะสาย burn ก็จากว่านี่ demon สาย burn จากเป้าฮะ มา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 จับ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 เฮ้ยอย่า ทุ่มลงไปนะฮะ ปิดฉากอย่างสวยงามอร่ามแท้แลตะลึง โอเคนะครับก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันต่อ นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีภารกิจต้องไปทำแล้วนะฮะก็โอเคตอนนี้ลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเกมนี้ก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะฮะทาง Play Store นะครับแต่ว่าเกมนี้ใหญ่ นะครับโคตรๆเลย 3.7 กิกนะฮะ โหลดกันตาเปียกตาแฉะนะครับก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมบ๊ายบายนะฮะเย้